ใช่ไหมคะ to ก็ให้เด็กๆหาตัว T โดยเราอาจจะสอนเด็กๆได้นะคะว่า T ตัวใหญ่กับ T ตัวเล็กต่างกันยังไงนี่พิงเจอ T ตัวเล็กก่อนเนาะ คราวนี้ T ตัวใหญ่ก็ นี่นะคะ ก็สอนได้เลยค่ะ T ตัวใหญ่กับ T ตัวเล็กต่างกันแบบนี้ แล้วก็ W O 2 แบบนี้นะคะ Playroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอของเล่นชิ้นนี้เลย English Alphabet Magnetic Paste นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นแผ่นอักษรนะคะที่เป็นแม่เหล็ก ABC ค่ะ เหมาะสำหรับเด็กตั้งแต่ 3 ขวบขึ้นไปนะคะ ถ้าน้องๆเนี่ยยังเขียนไม่เก่งนะคะ สามารถที่จะเลือกตัวอักษรที่เป็น ABC เนี่ยนำมาสะกดคำง่ายๆได้เลยค่ะ แล้วก็มีรูปภาพนะคะ คนสัตว์สิ่งของนะคะ เต็มกล่องไปหมดน่าเล่นมากๆ ไปดูรีวิวกันเลยค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ตัวนี้เป็นกระดานแม่เหล็กที่ดีมากๆเลยอยากแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่รู้จักนะคะ โอเคเรามาแกะกล่องข้างในกันเลยค่ะ เปิดกล่องมานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ โอเคค่ะ เปิดกล่องมานะคะ เราก็จะได้ตัวเป็นกระดานนะคะ ที่ด้านหลังเป็นไวท์บอร์ดเขียนได้ลบได้ค่ะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นตารางช่องๆแบบนี้ค่ะ เอาไว้ทำอะไร ก็เอาไว้ติดตัวแม่เหล็กที่เขาจะให้มาเนี่ยเยอะมากๆเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่ เอาลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ในนี้เนี่ยเขาจะให้จริงๆเขาจะให้ตัวปากกาเมจิกมานะคะ แต่ว่าที่บ้านเนี่ยเขียนจน หมึกแห้งไปหมดแล้วนะคะ ก็เลยซื้อปากกาเมจิกที่เขียนได้ลบได้อะไรก็ได้ค่ะ มาเขียนตรงนี้นะคะ ตรงนี้เขาก็จะให้ตัวที่วางนะคะ มา2อันแบบนี้ ก็คือมันจะมีร่องเสียบตรงนี้นะคะ ก็เอาเสียบลงไป ค่ะ แล้วเราก็เอา กระดานนะคะ มาวาง เดี๋ยวขอวางเป็นด้านนี้ก่อนแล้วกันนะคะ แล้วตรงนี้นะคะ เมื่อกี้อย่างที่เห็นไปนะคะ เขาก็จะมีตัวการ์ดคำศัพท์ที่ให้มาแบบ เยอะมากๆเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ จะสอนนะคะ อย่างศัพท์ง่ายๆ อย่างเช่นคำว่า sun คำว่า lion ค่ะ ยากขึ้นมาก็ cucumber summer นะคะ ก็สอนตัวเลขด้วย five แบบนี้ค่ะ corn elephant นะคะ อย่างเช่น สมมติว่าเอาตัวง่ายๆ ให้เด็กๆหาคำว่า frog นะคะ เจ้าตัวกบ คุณพ่อคุณแม่ก็ให้โจทย์ไว้ frog นะคะ ตรงนี้เด็กๆก็จะต้องไปหามา ตรงนี้เขาก็จะให้ตัวแม่เหล็กนะคะ ที่เป็นตัวอักษรทั้งพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่เลย ให้มาเยอะมากๆเลยค่ะ น่าจะเป็นแบบ เป็นเกือบ100ตัวได้มั้งคะ คราวนี้ก็ ให้เด็กๆนะคะ เริ่มตัว F แล้วก็หาตัว R นะคะ R ตรงนี้ R พิมพ์เล็กก็จะไม่เหมือนกันเนาะตัว R ตัว O นะคะ แล้วก็ตัว G นี่นะคะ ตัว G แบบนี้ F R O G ค่ะ ตรงนี้ก็จะเหมาะกับเด็กเล็ก ๆนะคะ ที่เขาเนี่ยยังเขียนไม่ค่อยเก่ง แต่ว่าเขารู้เรื่องตัวอักษรหมดแล้วนะคะ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่อาจจะสอนเป็นเรียงเอามาเรียง A B C ได้เลยค่ะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขามีตัวอักษรที่หลากหลายมากเลยนะคะ ค่ะตรงนี้นะคะก็จะเหมาะสำหรับเด็กเล็ก ๆ ค่ะ ที่เขาเริ่มรู้จักตัวอักษรแล้วนะคะ แต่ว่าเขายังเขียนไม่เก่ง เพราะฉะนั้นเขาสามารถที่จะหยิบตัวแม่เหล็กข้างล่างตรงนี้ค่ะ มาติดเป็นคำๆได้เลยนะคะ อย่างเช่นอย่างนี้ง่ายๆ ก็เริ่มจากคำว่า two ใช่ไหมคะ two ก็ให้เด็กๆหาตัว T โดยเราอาจจะสอนเด็กๆได้นะคะว่า T ตัวใหญ่กับ T ตัวเล็กต่างกันยังไงนี่พิงเจอ T ตัวเล็กก่อนเนาะ คราวนี้ T ตัวใหญ่ก็นี่นะคะ ก็สอนได้เลยค่ะ T ตัวใหญ่กับ T ตัวเล็กต่างกันแบบนี้ แล้วก็ W O 2 แบบนี้นะคะ หรือว่าสอนง่ายๆ อย่างเช่นแบ่งหมวดหมู่ก็ได้ค่ะ เช่น apple orange นะคะ อยู่ด้วยกัน ทับทิมแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นหมวดตัวเลขเมื่อกี้มี two แล้วเอาหา egg เจอ หา six เจอนะคะ ก็มาแบ่งกัน frog ตัวนี้ก็เอาออกไปค่ะ อ้าวแล้วก็มีกบเป็นหมวดสัตว์เป็นหมวดสัตว์อีกแถวหนึ่งก็ได้ เอาไว้ข้างล่าง หมวดสัตว์มีอะไรที่เป็นสัตว์อีกให้เด็กๆไปหาอ้าวยีราฟแบบนี้นะคะ สอนคำศัพท์ได้เยอะมากๆเลยค่ะ จริงๆมีตัวอักษรแบบ คำศัพท์ที่เกี่ยวกับ A ถึง Z ได้เลย แล้วก็มีเรื่องของตัวยานพาหนะอีกนะคะ ตรงนี้ก็ถ้าเด็กๆยังเรียนไม่เก่งคุณพ่อคุณแม่สอนคำศัพท์ตรงนี้ต่อไปได้ค่ะ เดี๋ยวพิงเอาคำศัพท์ให้ดูเนาะ umbrella แบบนี้ อันนี้เป็นตัวเลขแล้ว five tree นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเราเอามาเรียงกันไว้ เอาขึ้นมาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆเรียงอีกที ตัวนี้เป็น spring ค่ะ เป็นฤดูกาล ไม่เข้าพวกไว้ตรงนู้น ถ้าเป็นผักล่ะ ผักเอาไว้ตรงไหนดีนะคะ แล้วก็แถวนี้เป็นผัก แถวนี้เป็นตัวเลขให้เรียงลงมาแบบนี้ แถวนี้เป็นตัวเลขนะคะ เดี๋ยวเอาเลข 2 ออกไปก่อน สามารถที่จะสอนเป็นเกมได้เลยนะคะ ตรงนี้แถวนี้เป็นสัตว์นะจ๊ะลูกให้ลูกเรียงสัตว์ตรงนี้ ตรงนี้เป็นผักใช่ไหมcucumber cucumber เป็นสัตว์ pumpkin cucumber เป็นผักนะคะ pumpkin เป็นผัก Rabbit นะคะ เป็นกระต่ายแบบนี้ พลัมเป็นผลไม้ค่ะ สามารถสอนเล่น แยกหมวดหมู่ได้เลยนะคะ เพราะว่าการ์ดตรงนี้ที่เขาให้เนี่ยมีเยอะมากๆค่ะ tomato นะคะ ก็ elephant แบบนี้ค่ะ พลิกด้านหลังนะคะ สามารถที่จะเขียนคำศัพท์อื่นๆได้นะคะ ถ้าเกิดว่าน้องๆโตขึ้นเราก็เอามาเขียนตรงนี้ได้ อันนี้เป็นสิ่งของใช้งาน umbrella รถนะคะ car ของเล่นนะคะ เป็นสิ่งของ kite แบบนี้ค่ะ สามารถเล่นสนุกกันได้ทั้งครอบครัวเลย แล้วก็เล่นได้ตั้งแต่เตรียมอนุบาลจนถึงอนุบาล3เลยนะคะ กล่องนี้เนี่ยคุ้มมากๆค่ะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ